โอเคครับ สวัสดีชาวไทยทุกคนวันนี้พบกับผม BEER TV แค่นี้แหละ โอเค มาจะสร้างบ้านต่อให้เสร็จเลย ใครมีทรายมั่ง เฮ้ย นี่ไงใต้นี้มีทรายอยู่ มีทรายมีทราย ลงไป ทรายทราย ทราย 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 นี่ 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 โอเค โอเค เล่นแบบความไม่เบียวเหรอมันไม่เบียว เล่นแบบความสบาย แต่ก็เหนื่อยนะ โอเค โอ้โหมันเหนื่อยมาก ที่แบบ ถ้ามีเสียงรบกวนไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมากมายโอเคเนาะ เข้าใจไหมฮะ ฮะ ถ้าเข้าใจแล้วก็ไปสร้างบ้านกันต่อเข้าใจไหม โอเคสร้างบ้านต่อ นี่ ถ้า เป็นอย่างนี้เราก็จะเอาถ่าน ถ่านมาถ่าน ถ่าน ถ่านโอเค โอเคถ้าครับเอาถ่านมาเสร็จโอเค พอเอาถ่านมาเสร็จปุ๊บ นี่ก็ทำอย่างนี้ ก็ทำอย่างอื่นรอไปก่อนได้ อย่างเช่น ปลาสัตว์กัน เราจะไปล่าสัตว์แล้ว อืม โอ้ ล่าสัตว์นะ ไม่ต้องไปล่าสัตว์หรอก ทำนี้ไปตัดไม้รอก็ได้ ไม่ก็ไปค้นของรอ ค้นของรอ ก็ได้นะ เอาไม่เอาไม่เกี่ยวในช่องนี้แน่นอน ไปค้นของค้นของและรอไป เดี๋ยวมันเซ็ตมันก็จะดับเองแหละ เราเดินออกไปข้างนอกกัน โอเคเดี๋ยวเราจะต้องทำการ ทำการ ทำการทำทำทำการ ทำการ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  ทำการ ทำทำโอเคแล้วจะไปเปลี่ยนประตูบ้านกันนะวันนี้ ขอไม่ตัดกันแล้วกันนะจบแล้วคือจบเลย โอเค จะเปลี่ยนประตูบ้าน ออกไปเลย ไม่ชอบไปบ้านชาวบ้านเขาแล้วก็ ไปใส่บ้านตัวเอง ถือว่าเป็นเรื่องที่ ไม่จับ ว่า ข้าวไม่พังด้วย ไปตัดไม้รอกันเพราะว่าตรงนี้ยังไม่เสร็จเลย ไม่เลย มาเปลี่ยนประตูบ้านให้มัน สีสันมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่สีส้ม อืม ยากมากเลย โอเค ประตูอย่างนี้ดูดีมากใช่ไหม ดูดีไหม ดีไหมโอเค นี่ ได้เลเวลใช่ไหมไม่ได้เลย มัน ทำอย่างนี้แหละไปเรื่อยโอเค ไม่ต้องคิดอะไรมาก โอเค อย่างนี้แหละแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ไม่ต้องละ ไม่ต้องแล้ว ต้องทำแล้วโอเค โอ้ย โอ้ย ต้องวางดีๆเฮ้ยมันดีว่ะมันไม่ติดกับขั้นบันได ใช่สมัยก่อนนี่ติดจังติดจังเลยแหละ เออเอออย่าอย่า ไม่อยากเสียกระจกฟรีนะ โอเคนี่แหละ บ้านที่แบบ สมบูรณ์แล้วนี่ นี่อย่างนี้แหละ เอาไปคาบเป็น น้ำเอาไว้มั้งไม่เอาอะ โอเค หาที่เก็บโม ไม่เกรงใจเลยนะไม่อยู่แป๊บเดียว แม่งเถอะโอเค เก็บไปในช่องนี้ก็ได้โอ้ นี่อีก ไป โอเค เฮ้ยแป๊บนึงแค่นี้อีกเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยแมงมุมอย่าแมงมุมมัน นะ แมงมุมมันต้องอยู่ใน กล่องนี้สิ ตายมาก เล่นอย่างเงี้ย โอเค เก็บมันเก็บไว้ตรงนี้ โอเค ต่อไปไปเป็นภารกิจ ทำเสาบ้าน แล้วก็ไปโดนเสาของบ้านอื่นมาอีกแล้ว มาแล้วครับเราไม่ได้ใช้อะไรแล้ว ออกเตียงนี้ โอ้ย ค่อยออกเตียงก็ได้ โอเค ว่าได้หมดถ้าสดชื่นเลยไม่ต้องออกหมดนะ โอเค ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ โอเค โอเค ฮะติเลแหกกดฟ้า ที่มีน้ำตาก็มาแต่งเติม ความปวดร้าวที่เขามาเสริม ก็เคยคิดอย่าง ให้วันนี้เราพบกันเหลือ มันไปเคี้ยว โอเคครับเตรียมไปอีก หกอัน หกอัน หกอันนะ โอเค เตรียมไปหกอันโอเค เจาะบ้านจะให้เป็นรู เจาะต้องเจาะให้หมดเจาะเจาะเจาะ เจาะต้องเจาะให้หมดเจาะเจาะเจาะโอเค แน่ แน่โอ้ย โอ้โหแป๊บเดียวแปดนาที โอเคช่างแม่งนะ ไม่เป็นไรนะ part นี้เราสร้างมาเพื่อ ความบันเทิงเท่านั้น เฮ้ยแป๊บหนึ่งย้ายของบ้านนี้เสร็จก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวต้องของให้เสร็จก่อนจริงจริงจริง โอ้โห my god โอ้โห โอเค ใครๆก็รู้ว่าข้าพเจ้าบริสุทธิ์ใจไม่ไม่ไม่เคยโกงนะ ให้ จะทำอะไรวะต่อไป เออย้ายของย้ายของที่บ้านเออ แบบนึงนะมันไม่ค่อยทำอะไรหรอก โอ้โห ต้องไปแยกหมวดหมู่อีก นะ ว่าอันนี้คือบล็อกนี่คืออะไรนะ นี่คือเกาะเอออันนี้คือพวกอาวุธคือพวกเกาะพวก อะไรนี้โอเค เราต้องไปจำแนก โอเค อืม ใครวะ โอเค อย่างนี้เออ กล่องนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์แล้วกัน อุปกรณ์นะเดี๋ยวขอจัดเสร็จก่อนแล้วค่อยตัดเลยจะจัด ท่านผู้ชมนี่ครับเรามีอะไรไม่รู้นะ ดาบเพชร นี่ที่เก็บบล็อกนี่ที่เก็บบล็อก ดาบ เก็บอาวุธ